วันนี้ก็ต้องดูว่าสิบสามเนี่ยเอ่อเรื่องคุณทักษิณจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสวเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยเอ่อเมื่อคุณทวีไม่ได้ยุ่งแล้วเนี่ยดีเอสไอจะได้รับทิศทางใหม่ไหมได้สัญญาณใหม่ไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นการวิธีที่เขาไม่ต้องติดคุกเนี่ยมันก็ทำให้ทุกคนมีความรู้สึกว่ามันไม่ถูกคุณก็ต้องทำอย่างเงี้ยไม่ว่าใครก็ตามถ้าอยู่ในนั้นคุณทักษิณก็ทำเหมือนคุณทักษิณหมดทุกคนที่คุณบอกไม่กระทบนี่คุณบอกกับใครอ่ะ
เออแล้วไปรัฐมนตรีคลังกล้าพูดไม่กระทบได้ไงนี่เมื่อคุณเอาเงิน
ในกองทุน
กองทุนไอ้ควายเอ้ย
ไม่ใช่
ก็นั่นนะ
ก็คนเขาคลางใจกลางใจว่าคุณทักษิณไม่ป่วยสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นการวิธีที่เขาไม่ต้องติดคุกเนี่ยมันก็ทำให้ทุกคนมีความรู้สึกว่ามันไม่ถูก
เออ อืม
แต่ถ้าคุณเป็นคุณทักษิณคุณเป็นลูกคุณทักษิณคุณเป็นพรรคการเมืองคุณทักษิณคุณก็ต้องทำอย่างเงี้ยไม่ว่าใครก็ตามถ้าอยู่ในนั้นคุณทักษิณก็ทำเหมือนคุณทักษิณหมดทุกคน
อืม ใช่และ
อืม
ก็ถ้ามีทางรอดมีอำนาจมีช่องทางไปก็ต้องไปยังใครก็จะยอมเข้าคุกอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่
อืม
ก็ขยับ
หนีได้ก็ต้องหนี
ขนาดเล่นบอลเขาไม่ให้ผ่านช่องยังไปช่องหมารอดเลยเออมันก็ไปจนได้อะ
อืม เออมันไม่มีทางหรอกเพราะว่าวันนี้ก็ต้องดูว่าสิบสามเนี่ย เอ่อเรื่องคุณทักษิณจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสวเนี่ยจากนี้ไปเนี่ย เอ่อเมื่อคุณทวีไม่ได้ยุ่งแล้วเนี่ย ดีเอสไอจะได้รับทิศทางใหม่ไหมได้สัญญาณใหม่ไหม หรือจะว่ากันไปตามฐานานุรูป
อืม ทีนี้พูดถึงสัญญาณค่ะคุณเผด็จ พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรที่เขาเป็นสวที่ไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญจนนำมาสู่การต้องหยุดเนี่ยนะคะ เขาเนี่ยไปเย้ยคุณทวีว่า แน่จริงอ่ะก็สอยเลยนะ เออ ไอการลีลาการท้าทายแบบนี้เนี่ยเขามีสัญญาณอะไรมาไหมคะเขาถึงได้กล้าที่จะไปเยาะเย้ย
คือเขาไม่มีทางเลือกแล้ว แล้วก็ จะตายไม่ตายก็ไม่ได้อยู่ที่การท้าทายนี่แล้ว เขาเองก็ไม่มีทางเลือกแต่เขาอาจจะได้ นิมิตหมายที่ดี
อ๋อ
ว่าเขาจะรอด
อืม
แต่เขาก็ไม่ควรทำสิ่งนี้คือการเยาะเย้ยถากถางสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย
สวสำรองเขาก็บอกว่าเอ้ย
อืม
ในคนไม่ถูกได้มาไม่ถูกไปโวยได้ยังไงวะเออก็มันก็มีคนมาสู้อีกอ่า
ใช่ไหม ตอนนี้มันก็คือวันนี้มันจะเป็นเรื่องของ การเผชิญหน้ากับวิกฤตศรัทธา ถ้าคนส่วนใหญ่ซึ่งเขาเป็นคนดูเนี่ย เขาไม่ศรัทธาในสิ่งใดๆขึ้นมาเนี่ยแล้วมันสร้างสมความไม่ศรัทธาขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย วันหนึ่ง มันก็จะเป็นการ กรียุคขึ้นมา แล้วเมื่อประกอบกับการที่การหมูแต่ยุ่งกันเรื่อง ลบราค่าฟันกันเนี่ยแย่งชิงงบประมาณหรืออะไรตามก็ตามแต่เนี่ย ชาวบ้านวันนี้ก็อดอยากปากแห้งอย่างสูงสุด นะ ขึ้นราคา น้ำมัน
ไม่บอกใครเลย
โดยฉับพลันทันทีทั้งที่น้ำมันในโลก
เออบาทหนึ่งนะ
มันลดลง
ลดเออ
ก็ไปขึ้นราคาน้ำมัน เหตุผลก็ไม่ชัดเจน เขาก็ไปตีความว่าไม่มีเงิน ซึ่งใกล้เคียงความจริงที่สุด
<laughs>
หรือ บีบให้คนเนี่ยหันไปซื้อรถไฟฟ้า เพื่อให้โรงงานรถไฟฟ้า
อ๋อ
สามารถตั้งอยู่ได้
อ๋อเพราะตอนนี้ก็แย่อยู่
เอ่อเพราะว่าพอขึ้นปั๊บค่าน้ำมันมันก็มาบีบคั้นมากขึ้น สินค้าต่างๆก็มันก็ต้องไหลตามขึ้นมาหมด การกินดีอยู่ดีอย่างที่เขาหาหรือไว้มันไม่น่าจะเกิดจากการขึ้นราคาน้ำมัน คุณลดค่าไฟแต่คุณมาขึ้นค่าน้ำมัน the same
แล้วขึ้นบาทหนึ่งเลยอ่ะ
ฮะ
เออบาทหนึ่งเลยอ่ะ
ฮะ มันมันไม่มันคุณลดค่าไฟแต่คุณมาขึ้นค่าน้ำมัน มันก็ตัวเดียวกันมันก็เงินในบ้านผมหายไป
เออ
แต่เขาบอกว่ามันมันขึ้นภาษีแต่ว่าไม่กระทบกับราคาน้ำมัน
ไม่กระทบราคาน้ำมันแต่กระทบเงินในกระเป๋าเราเพราะมันไปเอากองทุนใช้
ก็ ถ้าเขาผมเติมถ้าผมเติมน้ำมันได้แล้วผมหายไปห้าลิตรน่ะ
เออเออ เออ
คุณขึ้นลิตรละบาทผมเติมสามสิบลิตรก็หายไปสามสิบบาทอ่ะ
ใช่บอก
อืม
มันไม่กระทบอะไรก็ ที่คุณบอกไม่กระทบนี่คุณบอกกับใครอ่ะ
เออแล้วไปรัฐมนตรีคลังกล้าพูดไม่กระทบได้ไงนี่เมื่อคุณเอาเงิน
ในกองทุน
กองทุนไอ้ควายเอ้ย
ไม่ใช่